สบายดีพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อของสบอนจากทำบุณวันเข้าพรรษาจ้า
สาธุวิปติปตังวิปติขหนังยาจามะ ทุติยัมปิวิปติปตังวิปติขหนังยาจามะตติยัมปิวิปติปตังวิปติขหนังยาจามะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต โต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต มาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ อิติภะคะวะอะระหัง โทมิจาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโรปริสตา เทวมโนสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโม กาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัต เมธิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง อุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโน วกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวกสัง ทังยาตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต โทปาหุนิโยทักขินิโยอัญชลีกรณิโย เทโอกาสติภาหุงสหัสมภิเนเมตสาวุธันตัง เมฆรังอุทิตโกรสเสนมารังทานา เตจัสสะภวตุเตชยมังคลา ติงโคลังปนาโรวกมากมันตาตยาคังคั นติ จิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลา พระเจ้าวรังอติมาตภูตังทาวากิจากรรมสเนวสุธารุณันตังตามโพเสกวิธินาจิตวามุนินโท กรรมติหัตถสุธารุณันตังวันทิโยชนะปะทังกุลิมาลวันตังอิเทปิสังขตมโนจิตวา เตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกาตวานกาตมุทรังอิวะพินิยาจินจายตุตวัจนกายมาเจสันเต วิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลา ยมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอเนอันตปูปัญญาปฏิปัจจลิโตจิตวามุนินโท ชะสาภวตุเตชยมังคลา โทปนันตพุทธคังวิพุทธังมหิทธิงปุตเตนะเทระพุทธเขนะตมาปยันโต สวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลา ตาปิพุทธชยมังคลาอัตถกาถายโยวาจโนทินทิเน นิโมขังสุขังอธิกมัยยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนา ตายสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพา สัมโพธิโมตมังเอเตนะสัจวาเชนะโห อากาปโตปโมตติสุนัขตังสุมังคลังสุปะ ทิตังสุขโนสมโหตโตจะสุยิตังรัมมจาริสุปทากินังกายะ ปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินา นิกัตตวานลปันตเท ปทากิเน
พร้อมกันทุกท่านทุกคนเจ้าค่ะ อิมินาสกาเรนะ
อิมินาสักกาเรนะ
ตังพุทธังอภิปูชยามะ
ตัง ปูชยามะ
อิมินาสกาเรนะ
อิมินาสักกาเรนะ
ตังธัมมังอภิปูชยามะ
ตัง
อิมินาสกาเรนะตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ ขอเชิญทุกท่านสมาทานศีลพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวระมะเนสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมะเนสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมะเนสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมะเนสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมะเนสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
สีเลนะสุคะติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสธะเย
สาธุขอเชิญทุกท่านบูชาครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธรรมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโภควโห ติโลกนาถังรัตนตยังปูเช มะ อิมังสุเป ภัตตานิสัปปริวารานิธัมมิกานิธัมมลัทธานิตินังรัตนานันจะ ภิกขุสังฆัสสะจะศีลวันตานังอุปาสกาจะ
คลิปนี้ขอจบไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆนะคะ
โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ติระตะนันจะ